อบจ.อุบลสนับสนุนวัสดุและอุปกรณ์ทางการแพทย์มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท ทหารพราน สองสาม ร่วมกับสโมสรไลออนจัดรถพุ่มพวงตระเวนแจกพืชผักถึงบ้าน อุบลราชธานีทำสัญญายืมเครื่องผสมปุ๋ยเคมีโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน ม.ราชภัฏอุบลสร้างสนามกีฬาเพื่อสุขภาวะที่ดี มหาวิทยาลัยแห่งความสุข ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีสนับสนุนวัสดุและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อดำเนินงานในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นายการกันตินันในองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการในสังกัด และนายมวลชนกันตินัน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมมอบงบประมาณสนับสนุนการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รวมทั้งมอบวัสดุและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อใช้ในการดำเนินงานป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมรับมอบวัสดุและอุปกรณ์ทางการแพทย์ในครั้งนี้
ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีว่าสามวันมาแล้วที่จังหวัดอุบล เรามีผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์แต่ก็ยังไม่น่าไว้วางใจเพราะว่ายังมีพื้นที่เสี่ยงอื่นๆนะครับที่พี่น้องอุบลราชธานีของเราจะเดินทางกลับมาเช่น กลุ่มโรงงานนะครับอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงงานที่สระบุรีนะคลัสเตอร์ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งขณะนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ได้ ถือว่าคลี่คลาย ไปในทางที่เราจะปลอดภัยได้นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องมือเครื่องใช้เหล่านี้มันแล้วมันเป็นเครื่องมือที่ใช้แล้ว มันต้องกำจัดนะครับแล้วมันก็ต้องทิ้ง นะฮะพอใช้แล้วมันก็ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้น ที่ท่านองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลนะครับได้นำ มาให้วันนี้นะครับก็จะ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องใช้จำเป็นแล้วก็เครื่องใช้ที่ ทำให้การปฏิบัติงานก็ดีพี่น้องประชาชนก็ดีจะมีความปลอดภัย มากขึ้นครับ
สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกที่ สาม ทำให้ยอดจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อทั่วประเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง รวมทั้งจังหวัดอุบลราชธานีณวันนี้ ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสม สาม ร้อยห้าสิบหก ราย รักษาหาย สามร้อยสามสิบเจ็ด ราย เสียชีวิตสะสม สาม ราย อยู่ระหว่างการรักษา สิบหก ราย ดังนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้จัดสรรงบประมาณ เพื่อนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางด้านการแพทย์สำหรับใช้ในการป้องกันรักษา และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านอาคารสถานที่โรงพยาบาลสนาม ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ศูนย์เรียนรู้บ้านยางน้อยเป็นเงิน สี่แสนห้าหมื่นหกพัน บาท สอง สนับสนุนชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สองพัน ชุดเป็นเงิน สี่แสนหกหมื่น บาท สาม สนับสนุนอุปกรณ์ร่างกาย พี พี อี จำนวน สิบสี่ รายการ เช่น ชุดเสื้อกราวเต็มตัว เสื้อกราวชนิดกันน้ำใช้แล้วทิ้ง หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า และถุงมือยางตรวจโรคแบบมีแป้งชนิดใช้แล้วทิ้ง เป็นต้น เป็นเงิน สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามล้านสามแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาททั้งนี้เพื่อเป็นการใช้งบประมาณของทางราชการในการดูแลประชาชนให้เกิดความปลอดภัยในสถานการณ์การเกิดโรคระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้
ครับจากสถานการณ์ที่โควิด สิบเก้า เข้ามาทำให้พวกองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยการนำของนายการกันตินันและสมาชิกสภาจังหวัดทั้งหมดเนี่ยฮะ ก็มีความเห็นร่วมกันว่า จากสถานการณ์โรคติดต่อแบบนี้พวกเรา จะนิ่งดูดายอยู่ไม่ได้ก็มีความ คิดร่วมกันครับว่าจะ นำวัคซีนจะซื้อวัคซีนป้องกันโควิดจุดบริการขณะนี้เราได้เตรียมจุดบริการไว้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วหนึ่งแห่งและอีกสิบสองแห่งกำลังจะตามมาในอีกวันสองวันข้างหน้าเพราะว่าเราอยู่ระหว่างการประสานกับ ทางโรงเรียน ของท้องถิ่นของเราครับอีกสิบสองโรง ก็จะเป็นจุดบริการทั้งหมดก็รวมแล้วสิบสามแห่งครับครับก็ฝากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกท่านครับว่า ทางชาวองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเราเนี่ยครับเป็นห่วง เป็นใยกับพี่น้องแล้วก็ยังห่วง หวังว่าพี่น้องทุกคนครับจะร่วมกันเข้า ฉีดวัคซีนกันให้ทั่วหน้าครับเพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนครับผม
ทางด้านทหารพราน สองสาม ร่วมกับสโมสรไลออนจัดรถพุ่มพวงตระเวนแจกพืชผักถึงบ้านเพื่อให้ประชาชนมีพืชผักไว้บริโภคในยุคของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
วันนี้แจกฟรีเลยครับ
พันเอกภัคพลมีทิพย์ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ สองสาม โดยมอบหมายให้ร้อยเอกสมพงษ์เถือกเถาผู้บังคับกองร้อยทหารพรานส่วนหลังกรมทหารพรานที่ สองสาม ร่วมกับสโมสรไลออนชยางกูลอุบลราชธานีจัดกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนตามนโยบายของกองทัพบกและกองทัพภาคที่สองโดยนำรถยนต์กระบะติดตั้งหลังคา มาทำเป็นรถพุ่มพวงหรือรถขายกับข้าวมาบรรทุกพืชผักแบ่งบรรจุใส่ไว้เป็นถุงๆแล้วนำมาห้อยไว้ข้างรถลักษณะคล้ายรถขายกับข้าวตามชนบทหรือรถพุ่มพวงแล้วขับตระเวนไปตามชุมชนณชุมชนวังแดงอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเคยประสบกับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในขณะนี้ประสบกับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งพืชผักสวนครัวนี้ได้รับมอบจากนางสาวธนชนกสุริยเดชสกุลนายกสโมสรไลออนชยางกูลอุบลราชธานีเพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆโดยหน่วยได้ใช้เครื่องขยายเสียงเชิญชวนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ต้องอยู่กับบ้านมารับพืชผักโดยได้แจกจ่ายให้แก่ประชาชนในพื้นที่แล้วจำนวน ห้าสิบ ครัวเรือนส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้และเด็กซึ่งการทำกิจกรรมในครั้งนี้ได้สร้างความยินดีและดีใจให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมาก ทางนี้ประชาชนยังกล่าวขอบคุณที่ทางทหารได้ให้การช่วยเหลือตลอดมา ทางด้านเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีทำสัญญายืมเครื่องผสมปุ๋ยเคมีในโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชนซึ่งเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งนะคะของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีในการดำเนินงานเชิงธุรกิจ นายกมลโสภัสเกษตรจังหวัดลพบุรีรักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับกลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดพิธีการทำสัญญายืมเครื่องผสมปุ๋ยเคมีในโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน One Stop Service ระหว่างสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีกับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจำนวนเจ็ดศูนย์ประกอบด้วยศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลกระโสบอำเภอเมืองอุบลราชธานีตำบลเกาะเออำเภอเขื่องในตำบลโนนโหนนอำเภอวารินชำราบตำบลเหล่าเสือโก้กอำเภอเหล่าเสือโก้กตำบลคำไฮใหญ่อำเภอดอนมดแดงตำบลพังเคนอำเภอนาตาลและศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลพรสวรรค์อำเภอนาจลวยเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการนี้ณห้องประชุมพระพิรุณหนึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีทางนี้ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อข้อเสนอโครงการพัฒนาธุรกิจบริหารดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน One Stop Service ของกรมส่งเสริมการเกษตร งบประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท โดยประมาณ ซึ่งเป็นการดำเนินงานภายใต้แผนงานหรือโครงการลงทุนและกิจกรรมการพัฒนาที่สามารถพลิกฟื้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เพิ่มศักยภาพและยกระดับการค้าการผลิตและการบริการในสาขาเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ โดยครอบคลุมภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรม การค้าและการลงทุน การท่องเที่ยวและบริการ สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีได้มอบหมายจากกรมส่งเสริมการเกษตรให้มีการดำเนินโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน One Stop Service ในศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจำนวน เจ็ด ศูนย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิตด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการวิเคราะห์ดินและใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินเพื่อพัฒนาศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนให้สามารถดำเนินธุรกิจในการจัดหาปุ๋ยที่มีคุณภาพใช้ในชุมชนสร้างความเข้มแข็งและสามารถพึ่งพาตนเองได้โดยกิจกรรมของโครงการประกอบด้วยการอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับสมาชิกเกษตรกรของศูนย์และสมาชิกเครือข่ายกลุ่มศูนย์เรียนรู้และการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรและแปลงใหญ่การสนับสนุนปัจจัยการดำเนินงาน สาม อย่างประกอบด้วยชุดตรวจวิเคราะห์ดินสูตรละ สิบ ชุดแม่ปุ๋ย สาม สูตรได้แก่ปุ๋ยยูเรียสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ จำนวน หกสิบ กระสอบปุ๋ยไดแอมโมเนียฟอสเฟตสูตร สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ จำนวน สามสิบ กระสอบและปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์สูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน สามสิบ กระสอบต่อศูนย์และเครื่องผสมปุ๋ยเคมีโดยมอบให้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนศูนย์ละ หนึ่ง เครื่องโครงการดังกล่าวนี้ถือว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้เล็งเห็นความสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้เกษตรกรในพื้นที่ได้เรียนรู้รู้จักดินการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินก่อนลงมือปลูกพืชของตนและสมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนยังมีการพัฒนานำกิจกรรมที่ทำอยู่แล้วมาพัฒนาในรูปเชิงธุรกิจสร้างรายได้ให้กับสมาชิกของตนเองอีกด้วย
ในนี้ขอรบกวนเอาแฟ้มเอกสารนี้นะครับเซ็นใหม่อีกรอบหนึ่งจะประสานติดต่อไปว่าจะดำเนินการส่งซึ่ง
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีขับเคลื่อนวิสัยทัศน์สร้างสนามกีฬาเพื่อสุขภาวะที่ดีให้กับนักศึกษาบุคลากรและคนในชุมชนตามยุทธศาสตร์ที่หนึ่งมหาวิทยาลัยแห่งความสุขของนักศึกษาบุคลากรและชุมชน รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเปิดเผยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีดำเนินการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยตามยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการสร้างสุขภาวะที่ดีและการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุขของนักศึกษาบุคลากรและชุมชนจัดสร้างสนามกีฬาให้เพียงพอสำหรับการออกกำลังกายของนักศึกษาบุคลากรและคนในชุมชนขณะนี้เปิดให้บริการกับนักศึกษาและบุคลากรภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขและเชื่อว่าหลังสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายจะสามารถเปิดให้บริการสำหรับประชาชนในชุมชนได้ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นองค์กรแห่งความสุขบริหารจัดการภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนตามหลักธรรมาภิบาลมีศักยภาพและความสามารถในการจัดการศึกษาวิจัยและบริการวิชาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นในเขตอีสานตะวันออกและอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมสืบสานและบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นกับการเรียนการสอนและการวิจัยสร้างสรรค์แสวงหาและพัฒนาภาคีเครือข่ายเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนภายใต้กรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาห้ายุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการสร้างสุขภาวะที่ดีและการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุขของนักศึกษาบุคลากรและชุมชนยุทธศาสตร์ที่สองการสร้างมหาวิทยาลัยสีเขียวและคาร์บอนต่ำยุทธศาสตร์ที่สามการพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือและความสัมพันธ์ที่ดีทั้งภายในและภายนอกองค์กรยุทธศาสตร์ที่สี่การพัฒนามหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีและเหมาะสมภายใต้บริบทของการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนและยุทธศาสตร์ที่ห้าการสร้างการมีส่วนร่วมและบริหารจัดการภายใต้หลักธรรมาภิบาล
สืบเนื่องจากการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของมหาลัยที่เป็นมหาลัยแห่งความสุขสู่ชุมชนนะครับ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งเนี่ยที่เราว่าจะเป็นมหาลัยที่เสริมสร้างสุขภาวะของบุคลากรนักศึกษาและชุมชนนั้นนะมหาลัยก็เลยจัด จัดสร้างนะครับสนามกีฬาให้พอเพียงสำหรับการ ออกกำลังกายขั้นตอนการใช้ชีวิตของ นักศึกษาของบุคลากรและชุมชนนะครับหลายสนามมากที่เกิดขึ้นมานะครับนอกจากนั้นแล้วมหาวิทยาลัยก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆที่เสริมสร้างออกกำลังกายจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อ เพื่อเสริมเพื่ออะไรเพื่อกระตุ้นออกกำลังกายของนักศึกษาบุคลากรของชุมชนของเรานะครับ สนามกีฬาที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะเรามีสนามใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเป็นสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำไม่ว่าเป็นสนาม ปีนหน้าผาสนามฟุตบอล สนามแบดมินตันสนามที่กำลังเกิดขึ้นมาพัฒนาสมรรถภาพนักกีฬา fitness center สนามต่างๆเหล่านี้นะมีมี sport complex นะมีศูนย์มีศูนย์กีฬาในร่มซึ่งเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สนามต่างๆเหล่านี้นะครับเราพร้อมนะครับที่จะใช้บริการให้กับนักศึกษาบุคลากรและชุมชนนะครับสนามต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ถ้าหลังจากโควิดแต่ระหว่างโควิดเนี้ยเราก็เปิดให้บริการเริ่มเปิดบริการแล้วแต่เปิด ให้บริการภายใต้การระมัดระวังภายใต้ข้อข้อข้อกำหนดของมาตรการรักษาความปลอดภัยในโควิดอย่างเคร่งครัดนะครับ เราคาดว่าหลังจากภาวะโควิด เบาบางลงนะครับก็สามารถจะเปิดบริการให้กับชุมชนให้กับคนที่มาใช้บริการออกกำลังกายได้ได้มากขึ้นนะครับ สนามต่างๆเหล่านี้นะ เป็นภาษีของทุกคนนะที่มีส่วนร่วมไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นของใครคนนั้นหนึ่งไม่ใช่เป็นของมหาวิทยาลัยราชภัฏดังนั้นทุกคนชุมชนทุกคนที่ได้จ่ายภาษีให้กับรัฐบาลรัฐบาลเอามาให้กับมหาลัยมหาลัยก็ต้องจัดสถานที่ต่างๆเหล่านี้เพื่อบริการให้กับทุกท่านนะก็เชิญทุกท่านนะครับใครมีอยากใช้บริการสนามเพื่อสร้างสมรรถภาพสมรรถภาพร่างกายของทุกท่าน ต้องใช้สนามเพื่อพัฒนาสมรรถนะหรือว่าพัฒนาพัฒนาศักยภาพของบุตรหลานท่านก็เชิญมาใช้สนามของมหาวิทยาลัยได้เลยก็มาช่วยกันครับมามาใช้พื้นที่ต่างๆร่วมกันให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสุดท้ายแล้ว กีฬาเนี่ยเป็นยาพิเศษนะครับเป็นอาจจะเป็นโควิดไม่โควิดนะครับร่างกายต้องแข็งแรงไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันแต่เบื้องต้นก่อนที่ ตอนที่วัคซีนจะได้รับวัคซีนครับ
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบห้า บาท เก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบหก บาท สี่สิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเจ็ด บาท เก้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกายี่สิบหกนาที เอ ไอ เอส ครบเครื่องมือถือแบรนด์ดังฟีเจอร์โดนที่มาพร้อมกับซิมเติมเงินให้ความคุ้มค่าฟรีตลอดเดือนนานตลอดปีค่ะ เพียงคุณผู้ชมซื้อมือถือโครงการ เอ ไอ เอส ครบเครื่องแล้วเปิดใช้ซิมกับตัวเครื่องนะคะ ก็จะได้รับความคุ้มค่าเพียบ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงได้แบบไม่ต้องกังวลผ่านแอป YouTube ฟรี สูงสุด สองร้อยแปด กิกะไบต์ เล่นเน็ตได้ฟรีค่ะ สูงสุด ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ เล่นโซเชียล Facebook และ Instagram ฟรีค่ะ ไม่เสียค่าเน็ตนะคะ โทรถูกทุกเครือข่ายค่ะ แค่นาทีละ ห้าสิบ สตางค์ และฟรี เอ ไอ เอส Super Wi-Fi ได้ทุกที่ไม่อั้นแน่นอนค่ะ เอ ไอ เอส ครบเครื่องมือถือแบรนด์ดังมากมายหลากหลายรุ่นค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง สองพั พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เลือกช็อปได้แล้ววันนี้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช วัน ทู คอล สแลช ครบเครื่องค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะที่เพจอุบล VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลโสภณเคเบิลทีวีค่ะรวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมสวัสดีค่ะ